สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บนมือถือ iPhone นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ปิดเจ้า Siri นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากใช้งานนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ บนหน้าจอหลักของ iPhone ให้กดไปที่การตั้งค่านะครับ หรือ Setting ที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปได้เลย จากนั้นในเมนูนี้ให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่า Siri และการค้นหานะครับ หรือที่เป็นรูปไอคอน Siri นั่นเอง
Okay.
เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้ให้เพื่อนๆกดปิดทั้ง สาม เมนูนี้ไปได้เลย แบบนี้นะครับผมอ่ะถ้าเกิดใครกดแล้วมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดคำว่าปิดใช้ Siri นะครับชึบแล้วก็ในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมต่อมานะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดปิดไปเช่นกันครับผมอ่าให้มันขึ้นเป็นสีเทาๆแบบนี้ทั้งหมดแปลว่าถูกต้องนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ Siri ก็จะถูกปิดไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็กด back หรือปิดหน้านี้แล้วกลับไปใช้งาน iPhone ได้ตามปกติเลย ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ